เลือกก่อนได้ก่อน เชี่ย <laughs> นี่ต้นต้นนี้มันนางแบบ ต้นนี้ก็นางแบบ เห็นไหม นี่ต้นคู่นะเนี่ยไม่ใช่คู่ธรรมดาคู่มาลู่ถวยเลือกเลยเลือกเลย ไม่ แน่เล่น เล่นโคนคู่ง่ามขาเลยนะ นี่ สาม อ่าใส่เลยอ้าวโน่นโน่นโน่นอ่า อันนี้เป็นน้ำใจนะครับน้ำใจให้ชมรมพวกเราเพราะผมติดตามชมรมสุพรรณมาตั้งแต่เกิด ถูกไหมครับเพราะนั้นผมมาเนี่ยผมจะไม่มามือเปล่าครับ นะ อันนี้ <laughs> แหมจริงๆเลยอาจารย์สุเทพ อ่า
มีมีประมูลบ้างไหมครับเนี่ย
ฮะ
น่ารักน่ารักเนี่ย
แล้วแต่แล้วแต่ครับ <laughs> อ่าให้สังเกตใบนะครับถ้ากายดีไม่ต้องไปเสียบ ถ้าอ่าเนี่ยใบเนี่ยก็เริ่มสวยแต่ว่าลองเสียบไว้สักกิ่งก็ได้ นะ อ่าได้ทุกกิ่งเลยกิ่งไหนก็ได้
เออดูยังไง
ก็ดูที่เนี่ยมันอันนี้มันช้อนโต๊ะไอ้นี่มันช้อนทองนะมันมีช้อนส้อมช้อนกลางอันนี้ในช้อนส้อมเนี่ยใบแหลมเห็นไหม
อันนี้ทองไหมคะ
ทอง
อ่า
อ่า อ่าเนี่ยช้อนส้อมก็สวย นะ นี่ช้อนกลาง นะมันกลางออกเอาละครับเพื่อไม่เสียเวลา นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้เสียบวันนี้ผมก็เตรียมมาอ่ะขอแยกมีด นะครับมีถุง นะครับมีเชือกมีปอ
คนละชุดเลยใช่ไหมคะ
อ่าคนละชุดเลย นะ เอาไปแจกเลยครับใครที่รับไม้ไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้อ่ามีดอยู่นี่ครับมีดก็ถอยมาใหม่เอี่ยม นะที่จริงมันต้อง
ทำไงก่อน
แล้วใครยังไม่รู้เทคนิคบ้างในเรื่องของการเพาะเม็ด อ่า เดี๋ยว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 ค่อยฟังนะหลังจากจบนี่แล้วยกมือถามนะ อ่า การ แนะนำเคล็ดลับในการเพาะเม็ดใจหน่อยเอาละแต่หลายคนรู้แล้วเอาไปทำแล้ว ได้แล้วแต่ยังไม่ขยาย นะครับแล้วอย่าไปเผลอเอาอันนี้ไปเสียบอีกนะ <laughs> ตัดทิ้งแล้วอย่าไปเสียบอีกอันเนี้ยไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าใบตรงเนี้ยเขาเรียกว่าช้อนโต๊ะมันใหญ่ นะจะเป็นทัพพีอยู่แล้ว
ตัดนี้ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับต้นเนี้ยนะ
ยังไม่ให้ตัด
ไม่ใช่ ลองดูก่อนว่าจะเสียบก่อนกิ่งเดียวก่อนนะ
ค่ะ
ดูกิ่งที่แข็งแรงเอ่ออันนี้อาจจะไม่แข็งแรงอันนี้
อันนี้อันนี้แข็งแรงกว่า
อ่าก็แล้วแต่เอออันเก่าก็ดีเหมือนกันเนาะ
มีผลไหม
เออหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว
ติดไม่ติด
ทีนี้ หยิบ
อ๋อถ้ายางไหลแสดง
อันนี้ไปยัง
มีผล
อ๋อมีผลยางไหล
ไปแล้วค่ะ
ใช่ไหมอ่า แล้วก็เก็บ
ดีดีแต่เราเช็ดจะดีที่สุดอย่างเงี้ยแล้ว
เก็บใบให้เหลือก้านแค่หนึ่งนิ้ว
เดี๋ยวมันไปเคลือบแผล
อ๋อครับครับครับมีหน้าผมเสียบโคไม่ติดเลย
นะ
ยอดที่เราตัดเนี่ยนะ
อ่า
จานแล้วก็เสียบแล้วมันตายอ่ะ
เสียบ
ก็เสียบใหม่
เสียบตะโกไม่ติด มาสั่งนี่
เสร็จแล้วฟังให้ดี มี การเสียบเนี่ยเพื่อให้หวังผลว่าตำแหน่งกิ่งที่จะออกมาครั้งต่อไปออกตรงไหน นะโอ้โหหลายช็อต นะมันจะไม่ตรงหรอกโค้งเห็นไหมครับ เขาบอกว่าบอนไซเนี่ยกิ่ง จะต้องออกตรงส่วนโค้งถูกไหม ไม่ออกตรงมุมงอนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราหันตรงนี้ออกเนี่ยต่อไปกิ่งออกมาก็จะออกตรงนี้ นะ นี่เห็นไหม อย่ามองข้าม นะเพราะเวลาปาดอย่าไปปาดตรงที่กิ่งจะออกให้ปาดทั้งข้าง อ่าปาดใครปาดได้ปาดตามเลยครับเป็นรูปลิ่ม รูปลิ่มแหลม
แต่ก็ไว้ที่ร่มนะไม่
เอาข้างเดียวได้ไหมอาจารย์
ข้างเดียวไม่ติดยากนะ
ไม่ใช่ลองข้ามดู
อ่า อ่าลองดูตัวอย่าง ให้แหลมเลยนะ
เสียบเลย
แล้วแผลสองข้างต้องเท่ากัน
เสียบเอง
อาจารย์เสียบมันจะไม่ติด
นะ ต้องสองข้างเท่ากันนะ
นี่ค่ะ
อ่า อันนี้ไม่ถึงนิ้วไม่ได้
ไม่ถึงนิ้ว
ให้ยาวหน่อยเดี๋ยวเนื้อไม่พอ เดี๋ยวมีกระดาษที่
พี่เจี๊ยบเอาอันใหม่ไหม
เอาใหม่ไหม
เอาอันใหม่เอาใหม่กิ่งใหม่ดีกว่า
อ่ะเยอะแยะไป
เยอะแยะไปเอาใหม่อันนั้นมันแค่เซนเดียวพี่
อ่ะ
ของพี่เจี๊ยบมันมันมันสั้นไปได้กิ่งสั้น
จับจับจับดู จับดูจับดู
ได้ถึงนิ้วเองก้อนนี้ไหม เสียบไม่ได้
อ่าทีนี้มาดูแผลที่ตอครับแผลที่ตอมันจะมียางเห็นไหมครับ อ่าผมมีชำระมานะครับ แตะแตะเอายางออก อ่า แตะเอายางออกไปก่อน ขอบคุณครับ
ให้ได้ประมาณหนึ่ง
อ่า
ครึ่งนิ้ว
เรียบร้อยยังครับ
เอาทุกคนเรียบร้อยยัง
อ่าตามไม่ทันนะตามไม่ทัน
พี่ชิดสั้นไป
เรามายืนบังเขา ข้างหลังเขานั่งมองไม่เห็นอ้าว ทีนี้มาดูตอที่เราจะเสียบ
ได้ห้าหกหมื่น
อันนี้เขาเรียกโคนคู่ นะโคนคู่
ไม่รู้แต่ผม
บางคนได้ตอสามเลยใช่ไหม
เรื่อง
บางคนได้ตอเอออย่างนี้โคนคู่อันนี้กิ่งหนึ่งให้มาเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ถามว่า
อะไรต้นมากต้องต้น
ต้องทำความสะอาดอะไรบ้างหนึ่งความสะอาดยางสองตรงนี้มันแบบมีเปื้อนฝุ่นเห็นไหมครับเปื้อนดินน้ำเวลารดน้ำกระเด็นที่เวลาผ่าตรงนี้ผ่าลงไปเฉยๆไม่ต้องทำเป็นไม่ต้องทำเป็นง่าม นะครับไม่ทำเป็นรูปตัววีนะผ่าลงไปตรงๆเพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน นะครับ ผ่าตรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งผ่า ตั้งหลักให้ดีเราต้องการให้กิ่งออกทางไหนทางข้างนี้ใช่ไหม เราก็เอาส่วนโค้งเนี่ยออกทางข้าง อ่าอ๋อแล้วเห็นไหม ให้ดีนะครับกึ่งกลางเลย
จะได้ไหมเนี่ยมันเล็กจัง
กดดีๆนะครับอย่าชักไปชักมานะกดลงไป นิ่งๆ
ปิดแล้วมาผ่าทางนี้ใช่ไหม
อ่า
ผ่าลึกแค่ไหนครับ
อ่าเท่ากับแผลที่เราปาดไว้
เอาโค้งออกโค้งออกใช่ไหม
นะ แล้วสวม จะเห็นว่าขนาดกิ่งกับขนาดตอไม่เท่ากัน เพราะนั้นเวลาเสียบ ควรจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาโค้งออกใช่ไหมคะ
ให้ผิวเปลือกทั้งสองอย่างเนี่ย
แล้วก็ผ่าอย่างนี้
อยู่ติดข้างใดข้างหนึ่ง นะครับ เสียบลงไปตรงๆนะครับเนี่ยมันคนละไซส์เห็นไหม เสียบลงไปอย่างเงี้ย
อืม
นะ เข้าใจไหมแล้วกดไปให้มิดแผล
จะให้มิด
อ่ากดไปให้มิดแผลเลย
แล้วใบจำเป็นต้องถอดตัดทิ้งไหมใบใบ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลยเหรอ
ไม่จำเป็น
ไม่ไม่ให้ลดการคายน้ำนะ
ไม่ต้องเลยเพราะว่าอะไรมันเป็นไม้มียาง
อ๋อ
นะแต่ อย่างอื่นต้องต้องเด็ดใบ
อ๋อ
นะอันนี้เป็นไม้มียางน้ำเลี้ยงเขาเยอะ นะครับ ต้องศึกษาธรรมชาติและให้เข้าใจด้วย
อ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ามิดแผลไหม
มันไม่มียาติด
มิดแผลไหม
มียาสารไหมไม่มีดิ
ผมยังไม่มิดเลยเห็นไหม ก็ ตามรอยเดิน อ่าแบกของ อ่ะมิดละ อ่ะ แก้ว แก้ว
จ๋า
มานี่
เริ่มจาก ด้านล่างเลยครับ อกใหญ่ปลายเรียว แล้วก็แผ่นล่างเนี่ยมันต้องลงมาสี่สิบห้าครับ อันเนี้ยถ้าไม้ทรงต้นไม่ลงสี่สิบห้ามันจะไม่สวยเลย ถ้าเป็นต้นไทรนะครับรากมันแผ่เยอะเนี่ย กระถางมันลึกไม่ได้มันต้องเป็นกระถางตื้นแต่ถ้าเป็นไม้ บอนไซทรงต้นเนี่ย มันก็ต้องเป็นกระถางลึกแล้ว องศารากเนี่ยมันต้องลงมาสี่สิบห้า เนี่ยครับ พอขึ้นไปกิ่ง เห็นไหมครับกิ่งกิ่งกิ่งที่อาจารย์สมคิดวาดอยู่เนี่ยครับ เนี่ยมันจะขึ้นไปสี่สิบห้า แล้ว ตรงนี้ครับ อนาคตนะครับ หมาย หมายถึงว่า ตรงนี้เขาเรียกคอม้าครับคอม้านะ มันต้องหักคอม้าลงมาเลย หักคอม้ามาแล้วก็ ท้องกิ่งเนี่ยมันต้องตกท้องช้างเห็นท้องช้างไหม นั่นแหละลงมาแบบนั้นเลยครับ แล้วพอปลายมันจบเนี่ยครับ ปลายอันนี้เนี่ย มันจะขึ้นไปหยดยอดผักบุ้ง เห็นยอดผักบุ้งไหมฮะ นั่นเนี่ยพอพอมันลงไปแล้วมันจะขึ้นแบบยอดผักบุ้งนะฮะนั่นแหละนะครับ ตอนนี้กิ่งนี้ที่อาจารย์สมคิด พูดมาเมื่อก่อนเนี้ย เข้าเป๊ะเลยครับกิ่งเนี้ยนะ เพราะเพราะกิ่งเนี้ยมันจะต้องไปบังตรงนี้ เนี่ยนะ กิ่งนะครับ กิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับ มันจะต้องเป็นขึ้นวงกลม แต่ยกซ้ายยกขวาเนี่ยนะเนี่ยนะคุณมองข้างหน้าเลยครับคุณยกกิ่งอ่ะ มันจะต้องลำเห็นลำกิ่งทุกกิ่งแบบนี้นะฮะ แบบนี้ก็ยังยังยังอยู่ในขั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับครับ อันนี้อาจารย์วาดมาเป็นไม้เอ็นชาย ไม่ใช่ไม้ทรงต้น ไม้ทรงต้นเที่ยวเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปสี่สิบห้าแล้วมาสี่สิบห้า มาสี่สิบห้า แบบว่าพี่ปองก็รู้ว่ามันจะมันต้องอยู่ศูนย์เก้าสิบใช่ไหมครับ อ่าอ่านั่นนั่นนั่นครับ มันก็อยู่เท่านี้นะครับไม้บอนไซที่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 มันสวยนะครับแต่นี้คนทำเนี่ย ขอให้ทำมันเข้าองศาแล้วกัน ถ้าผมจะเน้นองศาเนี่ยคนสร้างบอนไซเนี่ยขอให้ไม้มันอยู่ในองศาเนี่ย ครับเนี่ยยกขึ้น ย่อยหนึ่งเนี่ยสองมันต้องลงมาทางนี้แล้ว ตอนนี้เรามองไปเนี่ย กิ่งมันมันจะสลับแล้วมันจะเห็นท้องกิ่ง เนี่ยครับ พอเห็นท้องกิ่งไม่พอครับ กิ่งกิ่งย่อยรายละเอียดเล็กๆเนี่ย มันต้องชูขึ้น ชูขึ้นสี่ที่ห้าอีกข้างๆ กลางๆเนี่ยขึ้นเก้าสิบ อันนี้พี่ปองรู้ว่าพี่ปองทำอยู่เห็นอยู่นะ นั่นแหละ ครับมันถึงจะสวยครับมันถึงจะสวย ครับ อันนี้มันก็โปร่งไปหน่อยตอนนี้นะ ขอติว่ามันต้องโปร่งไปหน่อยมันต้องทึบอีกนิดนึง ครับ ก็ไม่มีอะไรก็มีเท่านี้แหละครับไม้ ไม้ทรงต้นองศานะฮะ อันนี้ อาจารย์เป็นไม้เอ็นชายอะนะ